ยามต้อน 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 ยามหลี่ โอ้ย บ่ถืก ปลาดุกจักโต ดุกปลาลด ปลาดุก ปลาต้อน ปลาถืกต้อน ฝนตกแฮงคืน อันนี้ปลาข่อ ปลาข่อ ก็เขียด กะปู แมชลี่ เข้าลงแล้ว ผู้ได้ต้อน คนแฮงคืนนี่ ปลาลงต้อน